พูดเรื่องสโมสรต่อจาก EP ที่แล้ว EP <laughs> นี้เป็น EP ที่3นะคะ เทนนิสไปเล่นเทนนิส เทนนิสนี่ ค่าเล่นค่าไปใช้สนามเขา1 ชั่วโมง20 เหรียญต่อคน คนกลุ่มไหน คนวัยไหนที่ไปเล่นเทนนิส พี่น้องคะ ส่วนมาก จะเห็นคนไปเล่นเยอะก็คือช่วงเสาร์อาทิตย์ช่วงวันหยุด คนจะพาลูกไปฝึกเล่นเทนนิส ฝึกแบบเป็นจริงเป็นจังเลยนะคะ ไปเป็นครอบครัว อันนี้คือที่เห็นเด่นชัด เสาร์อาทิตย์นี่แทบสนามแทบไม่ว่าง แล้วก็ โบลิ่ง outdoor ที่เล่นข้างนอก มีหลายสนาม แต่ละที่นะคะแต่ละสโมสร มีหลายสนาม คนเล่นทั้งวัน กลางคืนเขาก็เปิดสปอตไลท์ให้คนเล่น แต่ว่าที่เล่นเยอะก็คือกลางวัน พี่น้องคะเขาสนุกได้เงินคน คนกลุ่มไหน ที่เล่นโบลิ่งมานี่ หรือแม้กระทั่งเข้าไปใช้บริการในสโมสรนี่พี่น้อง คนวัยทำงานและวัยเกษียณ ที่สังเกตดูวัยเกษียณสูงสุดคนอยู่นี่วัยเกษียณเขาจะใช้ชีวิตแบบสะดวกสบาย เขาไป หลายคลิปที่Luneeเคยพูดถึงว่าเวลาเข้าไปย่างช้อปปิ้ง ที่ห้างที่นี่จะรวมทุกห้างอยู่ในที่เดียวกัน จะมีจักห้างก็ตามอยู่ในหันเมดอยู่ในบริเวณเดียวกันอยู่ในโซนอยู่ใน เอิ้นว่าอยู่ square นั่นจังซี่นะ กว้างใหญ่ไพศาลย่างเมดมือก็บ่ทั่ว พูดอยู่บ่อยๆว่าเวลาไปช้อปปิ้งเนี่ยไม่ค่อยเห็นวัยรุ่นพี่น้องบ่ค่อยเห็นวัยรุ่น มีตั้งแต่วัยทำงานกับวัยเกษียณ เขาชอบอะไรมากที่สุดบัดนี้ อาหารการกิน คือแบบเบิ่งแล้วเนี่ยเขากินแบบ ถูกสุขลักษณะ อันนี้บ่ได้ย่องเขาได้ค่ะเว้าให้ พูดตามความเป็นจริงที่เราเห็น ที่เราอยู่เราสัมผัสเราใช้ชีวิตที่นี่ เขาจะ เขียนบัญชีรายการว่าจะซื้ออะไรมั่งเสียจัง รุ่นนี้จะไปช็อปจะไปซื้อของเนี่ยคำว่าช้อปปิ้งช้อปปิ้งนี่ส่วนมากไม่ได้ไปซื้อเสื้อผ้าอะไรแบบฟุ่มเฟือยนะคะ ไปซื้อของกินพี่น้องขาคันบ้านเฮากับว่าไปจ่ายตลาดซะ แต่ว่าที่นี่มันไม่มี ตลาดสดแบบ ไปย่างตลาดสด คือบ้านเฮาสิไหมคะทุกอย่างเข้าไปอยู่ในห้างหมด แล้ว packaging ก็คือแบบว่าดีสะอาด อาหารเขาปลอดภัยไหม อันนี้พูดตามความเป็นจริงเด้ออย่าว่ารู้นี่คืออวยเขาแถงสินะ คืออวยเขาแถ บ้านเจ้าของมาดีติบ้านเจ้าของดีค่ะ กลับบ้านย่ำใดฉันก้มจูบแผ่นดินผุละอีหลีค่ะ ไปฮอดกลับเมืองไทยนี่ฉันต้องมีเวลาสักวันสองวันขับรถไปหน้าไปสวน นั่นก็คือความสุขอย่างหนึ่ง บัดนี้ คนวัยเกษียณ และวัยทำงาน ที่ไปใช้บริการที่สโมสรนี่ พี่น้องไปตาสะออนคนเข้าไปใช้บริการทั้งวัน ไปดื่ม ไปดูฟุตบอลไปเล่น เล่นกีฬาเล่นเกม <laughs> เล่นอัน เนี่ยพนันของเขาเนี่ยพนันเสรีของเขาเนี่ย ถึงพูดอยู่บ่อยๆว่าประเทศนี้คนของเขาเนี่ยต้องเป็นคนที่ มีวินัยทางการเงินสูงมีวินัยในการใช้ชีวิต เจ้าจังสิมีความสุขบั้นปลายชีวิตที่สุขสำราญ อันนี้ที่ Lunee มองนะคะ แล้วก็ทำงานแบบถูกต้องเสียภาษีเงินในจำนวนที่คุณโดนหักภาษีไปส่วนหนึ่งเขาก็จะหักไปเก็บให้คุณในรูปแบบของเงินซูเปอร์ เป็นเงินเก็บคัน เหมือนกับแบบว่า อีกอย่างหนึ่งที่ Lunee คิดนะคะเป็นเงินฝากประจำที่คุณต้อง รัฐเอาไปเก็บให้เจ้า เงินที่คุณฝากประจำน่ะ เป็นรัฐเอาไปเก็บให้คุณแล้วเขาก็เอาไปบริหาร เป็นผลกำไรตอบแทนคุณมา ยิ่งคุณมีเยอะคุณยิ่งได้เยอะแต่เขาไม่ให้คุณเอาออกมาใช้ จนกว่าคุณจะเกษียณอายุ นี่คือเป็นอย่าง อันนี้ที่ Lunee คิดนะคะ คิดในตามที่เห็นเนาะ เป็นอย่างแบบ เขาจะเห็นฝรั่งแบบใส่ชีวิตสุขสำราญแถงสินะไปเที่ยวประเทศนั่นประเทศนี้อย่างสินะ ในส่วนหนึ่งหลังจากเกษียณอายุเขาจะมีเงินส่วนนี้แหละมาใส่ในชีวิตเขา เขา สิรู้เลยว่า เขาสิได้เงินปันผลในปีหนึ่ง เท่าใดถึงสิบ่เป๊ะก็ยังคำนวณออกจั่งซี้นะ เงินส่วนนั้นเขาก็เอามาบริหารรายเดือนว่าใน1เดือนเขาจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ และเขาจะมีเงินไป holiday เท่าไหร่ มีงบเท่าไหร่จั่งซี้ไหมคะ เขาบ่ได้ฟุ่มเฟือยเลยค่ะพี่น้อง ฝรั่งไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะคะ เขาบ่ได้ขี้เหนียว อันนี้ตามที่ Lunee สัมผัสที่ Lunee เห็นเนาะ เขาไม่ได้ขี้เหนียว แต่ว่าเขามีวินัย เขามีวินัยในการใช้เงินแล้วเขาเลี้ยงลูกใหญ่แล้วคือใหญ่ เขาบ่ต้องมานั่ง support ลูกยามลูกแบบว่านู่นนี่นั่นแล้วนะ ก็อาจจะมีบ้างที่ คือไม่ก็ไม่ร้อยเนาะ ก็ไม่100%เนาะ ที่ว่าไม่ต้อง support ดูแลลูกเต้าด้านการเงินหลังจากที่เลี้ยงเขาใหญ่แล้วสินะ เขามีครอบครัวมีหยังแล้วสินะ แต่ที่ Lunee สัมผัส เขาโทรคุยกันเขาก็จะบ่คือเขาจะบริหารชีวิตเขานะคะ เขาจะบริหารชีวิตเขา เขาสิแบบว่า เขาสิบ่เอาเงินในอนาคตมาใช้ เงินในอนาคตถูกเก็บ เป็นรูปแบบของเงินซุปเปอร์ที่รัฐเอาไปบริหารให้เขา พี่น้อง มาคิดเบิ่งแล้วนะ ประเทศออสเตรเลียนี่ ในประวัติศาสตร์ยังไม่เคยได้ยินว่าเขามีประสบปัญหาด้านการเงินเนาะ พี่น้องเห็นด้วยบ่ อันนี้ชื่นชมเขา ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศของเขานี่ก็มากมายมหาศาลในมหาสมุทรนี่มีปลา มีอาหารทะเล มีกุ้งหอยปูปลาอุดมสมบูรณ์ ที่ถูกควบคุมโดย Lunee เป็นอยากไปตกปลาเนี่ยเป็นนักตกปลาสมัครเล่นนี่ ก็ต้องไปขออนุญาตมีใบ license จะไปตกปลานี่แฟนจะต้องมีเขาเรียกว่า มีทั้งที่เป็นไม้วัดขนาดปลา ปลาชนิดนี้คุณสามารถจับได้ที่มีเขาขนาดเท่าไหร่ ปริมาณเท่าไหร่ หอยชนิดนี้ <laughs> ละเอียดแบบนั้นเลย ละเอียดแบบนั้นเลยค่ะ ทั้งๆที่ปลาลื่นลั่นลื่นลั่นลื่นลั่นอยู่ เวลา Lunee เฮ็ดคลิปน่ะนะอยู่ในมหาสมุทรเนี่ยค่ะ หรือแม้กระทั่งอยู่ในทะเลสาบ ปลานี่เป็นแพเป็นแพอยู่พี่น้อง หลายหลายทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ อุดมสมบูรณ์คักประเทศเขาน่ะนะ คลิปหน้าสิมาเว้าอีก <laughs> คลิปนี้เว้าน้อยๆนึงก็9 นาทีพี่น้องขาลากันไปก่อน ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ